สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสาระน่ารู้เรื่องของว่านงาช้าง เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะรู้จักต้นไม้ต้นนี้เป็นอย่างดี ว่าว่านต้นนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ความเชื่อเรื่องต้นไม้มงคล สรรพคุณทางยาสมุนไพร รวมถึงรูปลักษณ์ลักษณะของว่านต้นนี้ค่ะ แต่ก่อนไปรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ ว่านงาช้างนั้นนะคะ หลายๆท่านต่างคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะด้วยลักษณะของต้นเขาจะดูแล้วคล้ายกับงาช้าง มีทั้งแบบลำต้นตั้งตรงตามธรรมชาติ และนิยมดัดบิดเป็นเกลียวพันกัน นำมาถักเปีย แล้วพ่นสีหรือทากากเพชร ทำให้ดูแปลกตา โดดเด่นสวยงาม ดูเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะโดยนำมาเป็นไม้ประดับ ปลูกใส่กระถาง นำมาตกแต่งหน้าบ้าน ห้องรับแขก โต๊ะทำงาน หรือตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนำมาฟอกอากาศให้สดชื่น ดูดีมีชีวิตชีวา ดูสวยงามสบายตา และรู้สึกผ่อนคลายค่ะ ว่านงาช้างนั้นนะคะ จัดเป็นว่านมงคล หลายบ้านมักจะปลูกไว้เพื่อความเป็นมงคลด้วยเช่นกันค่ะ เพราะเป็นว่านมงคลที่มีความหมายดีเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยปกป้องและคุ้มครองคนในบ้าน โดยในอดีตนะคะนิยมปลูกไว้เพื่อป้องกันคุณไสยและมนต์ดำค่ะ อีกทั้งยังช่วยเสริมทางด้านโชคลาภ รับทรัพย์ ทำมาค้าขึ้น ค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกและคนในบ้านค่ะ ว่านงาช้างมีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านงาช้างเขียวว่านงาช้างลาย หอกสุรการ หอกสุรโกฏ หรือว่านงูค่ะ แล้วนอกจากความเป็นมงคลแล้วนะคะ สมัยก่อนยังนิยมปลูกไว้เพื่อใช้เป็นยาสมุนไพรประจำบ้านด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนนำไปใช้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ สรรพคุณทางยาสมุนไพรของว่านงาช้าง มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง คือนำว่านงาช้างมาบดค่ะ หรือนำมาโขลก แล้วก็นำไปกรอง เอาเฉพาะน้ำที่ได้ มาชโลมให้ทั่วบนเส้นผม แล้วก็หนังศีรษะ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผมที่ขึ้นมาใหม่นั้น มีความดำเป็นเงางาม แล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาเส้นผมหลุดร่วงได้ค่ะ สอง ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวารและสามารถนำมาเป็นยาถ่ายพยาธิได้ โดยใช้รากสด ห้าถึงสิบ กรัม นำมาล้างให้สะอาด โขลกให้ละเอียด หรือนำมาผสมเหล้าเล็กน้อยก็ได้ คั้นเอาแต่น้ำ แล้วก็นำมาจิบค่ะ สาม ช่วยขับโลหิตหลังคลอด ให้ใช้ว่านงาช้างจำนวน สองถึงสาม ต้น นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นแว่นๆ แล้วก็นำมาโขลกกับเหล้าหรือน้ำซาวข้าว จากนั้นให้นำไปใส่หม้อต้มน้ำให้ท่วม ต้มประมาณ ยี่สิบ นาที ปิดไฟยกลงจากเตา แล้วนำมากรองเอาแต่น้ำดื่มในหนึ่งถ้วย ดื่มเช้าและเย็น ก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายได้ค่ะ นอกจากนั้นใบของเขาจะมีรสเฝื่อนร้อนเล็กน้อย มีสรรพคุณใช้เป็นยาระบาย แก้ระดูสตรีพิการ หรือจะนำมาตำเพื่อใช้ทาแผล ช่วยลดการติดเชื้อ แผลเป็นหนอง ผดผื่น และช่วยรักษาสิวได้ค่ะ ในกรณีที่ท่านเป็นสิวนะคะ ให้ลองนำมาทาที่ท้องแขนดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะมีอาการแพ้ แล้วถ้านำไปทาที่หน้าอาจจะมีอาการคัน แล้วก็แพ้ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะในต่างประเทศ เช่นในแอฟริกา เขาก็จะตัดเอาปลายใบของต้นว่านต้นนี้นะคะ ไปอังไฟ แล้วบีบเอาน้ำของว่านนี้นำมาหยอดหูแก้ปวดหูได้ค่ะ และในอินโดนีเซียนะคะ คั้นเอาน้ำไปทาผม ใช้เป็นยาบำรุงราก บำรุงเส้นผม ทำให้ผมดกดำเป็นเงางามค่ะ เมื่อเราทราบถึงสรรพคุณของเขา แล้วก็พุทธคุณของเขาแล้วนะคะ เรามารู้จักกับลักษณะของว่านงาช้างกันค่ะ ว่านงาช้างนั้นนะคะ เป็นไม้ตระกูลเดียวกันกับต้นลิ้นมังกร และตระกูลเดียวกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมดสองสายพันธุ์ ได้แก่หอกสุรการ ซึ่งเป็นว่านที่มีสีเขียวล้วน และหอกสุรโกฏหรือว่านลายค่ะ ที่มีลายสีเขียวอมดำไปจนถึงปลาย ต่อมาก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ เป็นอีกว่านหนึ่งที่ชื่อว่าว่านงาช้างแคระค่ะ ว่านงาช้างนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบ หลายๆท่านอาจจะเคยเข้าใจว่าก้านสีเขียวๆที่โผล่พ้นดินนั้นคือใบ แต่แท้จริงแล้วคือลำต้นเทียมของเขาค่ะ โดยส่วนนี้จะแทงออกมาจากตาของเง่าของต้นว่านงาช้าง แล้วก็มีลักษณะเป็นแท่งทรงกลม สีเขียว มีลวดลายพาดเป็นสีขาวเขียว ขนาดใหญ่ที่บริเวณโคน ไล่เรียวเล็กไปจนถึงบริเวณปลาย ตรงกลางจะมีร่องลึกพาดเป็นทางยาวค่ะ ส่วนดอกของเขาจะมีสีขาว ออกดอกเป็นช่อค่ะ วางตัวเป็นชั้นๆ ตามความสูงของช่อดอก แล้วก็มีกลิ่นหอมอบอวลเวลาพลบค่ำค่ะ ว่านงาช้างนั้นเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็ดูแลง่ายมากค่ะ แล้วก็ยังโตแล้วก็มีชีวิตรอดในดินที่แห้งแล้งมากๆ โดยไม่ต้องดูแลรดน้ำบ่อย แล้วก็ไม่ต้องการการประคบประหงม หรือการดูแลเอาใจใส่มากนัก ไม่ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยบ่อย แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ หรือดินในกระถาง แต่ว่าดินที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ คือดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี และควรเป็นดินที่ผสมอินทรีย์วัตถุ เช่นปุ๋ยคอก เถ้าแกลบ ขุยมะพร้าว ด้วยอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม ถึง หนึ่งต่อห้า ค่ะ โดยให้วัตถุอินทรีย์มีเยอะกว่าปริมาณดินค่ะ เวลารดน้ำนะคะ ควรรดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอค่ะ ตั้งไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไร ไปจนถึงแดดจัดๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ควรตากแดดจัดทั้งวันนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เขาสีซีด หรือเกิดอาการไหม้ได้ค่ะ นอกจากนั้นก็สามารถปลูกได้ในที่ร่ม หรือกลางแจ้ง หรือนำมาจัดสวนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะว่านงาช้างนิยมขยายพันธุ์ โดยการตัดโคนมาปักชำ หรือการปลูกลงดิน เวลาที่เขาแตกเหง้าใหม่ โดยการแยกเหง้าอ่อนๆออกมาปลูกเป็นต้นใหม่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ KORAPI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ